สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวิน พระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 80 นะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆสนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 วันนี้Line ID นะครับ ก็จะเป็น PONG 190990 มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน EP ที่ 80 นะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 80 เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรลืมทักทายกันได้นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆเนาะวันนี้เน้น 200 300 เพียบเลยพี่ๆอาจจะมีตลับบ้างนะครับ มีตลับอันนี้ได้มาแพงหน่อยนิดนึงนะ นี่ครับรายการที่1นะเขาบอกเป็น พระสมเด็จเนื้อออกเป็นเนื้อผงน้ำมันนะเนื้อผงน้ำมันสีเขาบอกเป็นหลวงพ่อกวยนะผมไม่แน่ใจ อันนี้ขออนุญาตขึ้นเป็นรายการที่1เลยแล้วกันนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่นี่ไม่แน่ใจนะ แต่ตลับนี่ก็คุ้มแล้วพี่ ผมเอารายการที่1เอา400 บาทครับพี่เอา400 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ วันนี้มาถูกๆให้พี่ๆหลายรายการเลยนะพี่แบ่งปันถูกๆหลายรายการเลยนี่เอา400 บาทครับเขาบอกเป็นพ่อกวยนะ เป็นเนื้อผงน้ำมันอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับ เนื้อผงน้ำมัน เป็นตลับเงินโบราณนะเอา400 บาทพี่ๆรายการนี้นะต้องแย่งกันต้องไวนิดนึง รายการที่2นะครับรายการที่2ผม จัดโปรมาให้นะครับพี่ๆมันจะมีอยู่2องค์ ผมจัดโปรมาให้นะครับรายการที่2นี่ผมให้เป็น คุด ผู้สุขคุดกับพ่อทานะครับพี่ สุขคุดกับพ่อทา อันนี้ผมเอา300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ ผู้สุขคุดกับพ่อทานะครับผมเอา300 บาทรายการที่2นะครับวันนี้โปรโมชั่นวันศุกร์ครับ ศุกร์เดย์มีความสุขทุกท่านนะครับพี่ๆอ่ะอันนี้เอา300 บาทสนใจรายการไหนทักหรือโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่3นะครับพี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญครับ รายการที่3จะเป็นปู่บุญนะครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อเป็นเนื้อผงกะลาผงยาผงกะลาประมาณนี้พี่ๆด้านหลังมีจอรอยเหมือนคล้ายๆเป็นยันนะอันนี้เอา200 บาทครับ เป็น เนี่ยครับเป็นผงยา ผงกะลาประมาณนี้พี่เป็นปู่บุญนะครับเอา200 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ ครับ รายการที่3ไปแล้วนะครับต่อไปรายการที่4นะครับ รายการที่4จะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆวันนี้กำลังนี่ครับสวยงามมากๆครับพี่ๆรายการที่4เป็นพระพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพระพ่อเงินพิมพ์นิยมฟอร์มสวยมากๆครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆลองดูนะ อันนี้อาจจะฟอร์มพระฝากมาสวยนิดนึงครับพี่ๆนะครับ เอา400บาทเนื้อยุบย่นนะครับพี่นี่ รายการที่4นะครับเอา400บาท นะครับ รายการที่5นะครับรายการที่5จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆ ปู่ทวดนะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อออกอัปปาก้าเลยครับพี่ๆออกอัปปาก้าเลยนะ นี่ครับพี่ๆเอา400บาทครับพี่ๆเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับปู่ทวดเอา400บาท เป็นเสมานะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับรายการ5อันนี้ผมไม่แน่ใจรุ่นนะนี่ครับเสมาสวยงามมากๆครับเอา400บาทครับพี่ๆรายการที่6นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับองค์นี้จะเป็นพระ เปริมนะครับพระเปริมหรือพระคงผมไม่แน่ใจพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลย เม็ดแร่เม็ดเพียบเลยพี่ๆพระเปิม อันนี้เอา200บาทครับพี่ๆน่าจะเป็นพระคงนะพี่ขออภัยนะ น่าจะเป็นพระคงเอา200บาทครับ รายการที่6นะครับพระคงเนื้อดินนะไปเนื้อดินกันมั้ง รายการที่7นะครับรายการที่7จะเป็นเหรียญพ่อพรหมนะครับเหรียญฉลองอายุครบ88ปีพี่ๆเหรียญฉลองอายุครบ88ปี หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับพี่ๆ เหรียญฉลองอายุ เหรียญฉลองมณฑปนะครับเหรียญฉลองมณฑป อันนี้เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เอา300บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ รายการที่8นะครับ พบผมนะครับ รายการที่9นะครับรายการที่9รายการที่9จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆ เป็นยันยุ่งนะครับพี่ๆนี่ยันยุ่งปิดตาอุตโม นี่ครับปิดตาอุตโม หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ องค์นี้เอา300บาท ผมใส่อันนี้ให้ด้วยนะน่าจะเป็นหลังค้อนนะครับ2รายการให้นะครับ รายการที่ เท่าไหร่ละ8นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับเอา300 บาทคู่นี้สวยงามมากๆเลย อันไหนเหมือน <coughs> เพิ่มเติมไหมพี่ๆทุกท่านนะครับได้รับชมกัน รายการที่9นะครับรายการที่9อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นนางพญานะครับเหมือนเป็นนางพญาที่ไหนไม่ทราบที่นะครับพี่ ตลับปิดหลัง1ใบนะครับ นี่ครับ ไม่ทราบที่นะเป็นพระเนื้อดินเอา300 บาทครับรายการที่9เอา300 บาท รายการที่9นะครับเอา300 บาท รายการที่10นะครับ รายการที่10จะเป็น พระปิดตาหลังแบบอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ แต่เก่าๆดีนะครับองค์นี้ อันนี้เอา200 บาทครับ รายการที่10นะครับปิดตานี่ไม่ทราบที่เอา200 บาทครับ วันนี้รวมๆหลายรายการได้นะครับวันนี้ราคาถูกๆเลยเป็นหลังแบบนะแต่เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆเอา200 บาทเท่านั้นพอครับ รายการแบ่งปันนะครับรายการที่11นะครับรายการที่11จะเป็นเสือนะครับพี่เป็นเขี้ยวเสือนะครับองค์นี้ ฟอร์มสวยงามมากๆครับ11เขี้ยวเสือครับองค์นี้นี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่พอสมควรนะพี่ๆเขี้ยวเสือ11นะครับเอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เขี้ยวเสือ11เอา600 บาทนะครับฐานประมาณเกือบเซนกว่า2 เซนนะ สูงก็ประมาณ2 เซนกับ2 เซนครึ่งนะครับพี่ๆเอา600 บาทครับสวยงามมากๆครับ เขี้ยวเสือนะครับรายการที่11วันนี้ไปไวนิดนึงนะเพราะว่า ตอนเช้ามีธุระต่อนะครับพี่ๆรายการที่12นะครับ12จะเป็นปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆหลังยัน5นะครับองค์นี้ หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน5นะครับ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ ปู่เอี่ยมหลังยัน5นะครับเอา300 บาท รายการที่10เท่าไหร่นะ13จะเป็นพวกพ่อเงินนะครับพ่อเงินห้วยเขน หน้าหนูออกสาเงินครับพี่ๆห้วยเขนหน้าหนูออกสาเงิน นี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทห้วยเขนหน้าหนูนะครับ ออกสางเงินเลยครับพี่ๆองค์นี้ เอา300 บาท รายการ14นะครับ14เป็นพระเนื้อชินอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ นี่ครับเป็นเนื้อชินเก่าๆเอา300 บาทครับ14เป็นพระเนื้อชินนะครับพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่เลย เอา300 บาทนะแล้วกันนะครับ เหมือนพระร่วงนะผมไม่แน่ใจนะครับ14 15 15 15จะเป็นเหรียญพรหมน่าจะเป็นปูดูไหมผมไม่แน่ใจนะพี่ เอา200 บาทครับพี่ๆเหรียญเป็นพระพรหมเหมือนเอาคล้ายๆเป็นเงินเลยนะ ปูดูครับองค์นี้เอา200 บาทครับพี่ๆ อันนี้เอา200 บาท เหมือนคล้ายๆเป็นปูดู นี่ครับเอา200 บาทพอครับองค์นี้เหรียญนะ15 16 16เป็นท่ากระดานนะครับพี่16เป็นท่ากระดาน16เป็นท่ากระดานเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา200 บาทท่ากระดาน เก่าๆองค์นี้พี่ๆนี่ครับเอา200 บาทเป็นพระท่ากระดานแบบนี้ครับพี่ๆ16นะครับ17เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาอันนี้น่าจะเป็นทางสายปู่เอี่ยม รักแห้งรักเก่ามากครับพี่เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ พระปิดตาน่าจะเป็นปู่เอี่ยมครับพี่ๆเอา300 บาท นะครับองค์นี้ตลับเก่านะตลับโบราณนะลงยาโบราณ เอา300 บาทครับรายการที่17รายการที่18รายการที่18จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ เป็นปู่สุขนะครับ ปู่สุข ปู่สุขนะครับ เอา200 บาทครับพี่ๆปู่สุขเอา200 บาท ปู่สุขนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับพี่แบกคุดนะเอา200 บาทครับ18 19นะครับ19จะเป็น เหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่19จะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบพ่อเงิน นี่ครับอันนี้เอา300 บาทครับพี่ๆ19ออกเป็นเงินเงินเลยนะ เอา300 บาทครับพี่ๆลองดูนะ นี่ผมใส่อันนี้ไปให้ด้วยนะ19ปิดตาพ่อทับนะครับนี่2ชิ้นนะครับ19เอาไปคู่เลยนะครับพี่ๆไม่ได้แยกนะ19รายการ20นะครับรายการ20จะเป็นพ่อเงินตรงนี้ครับพี่ๆ พ่อเงินนะครับรายการ20องค์นี้สวยงามมากๆล่ำบึกเลยครับพี่ๆ20นี่ริ้วจีวรเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งร่องลึกเลยครับพี่ๆเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้พ่อเงิน20นะครับเอา300 บาท หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เอา300 บาทพี่ๆ20นะครับรายการที่20วันนี้ไปไวนิดนึงนะขอชมรูปเพิ่มเติมได้วันนี้พาราแบ่งๆเบาๆ21นะครับ21 21จะเป็นปิดตาหลวงพ่อไข่นะครับพี่ ปิดตาหลวงพ่อไข่ ปิดตาหลวงพ่อไข่นะครับองค์นี้21ปิดตาปู่ไข่เอา300 บาทครับองค์นี้พี่ๆ21ปิดตาปู่ไข่เอา300 บาท นะครับลองดูนะเผื่อรายการไหนถูกใจ ชอบยังไงทักหรือโทรมาได้เลย22ปู่ทวดหลังหนังสือวอจุดนะครับพี่ๆ22ปู่ทวดหนังสือวอจุดเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เหมือน แบ่งปันให้พี่หลากหลายรายการเลยนะครับวอจุด22นะครับ เอา200 บาท23นะครับ23เป็นพ่อเดิมนะครับพี่พ่อเดิมปี2482องค์นี้สวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ พ่อเดิมปี2482สวยงามมากๆครับเหรียญนี้เอา500 บาทครับพี่ๆเหรียญนี้เจ้าของฝากมานะอาจจะตึงๆนิดนึง เอา500 บาทครับสวยงามมากๆครับ23นะครับพ่อเดิม23เป็นพ่อเดิมนะครับเอา500 บาท82นะครับ รายการต่อไป24จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับแต่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับพี่ๆเนื้อเงินเงินเลยครับ เนื้อพิเศษมากๆครับองค์นี้พี่ๆ24เนี่ยครับ เอา500บาทครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามมากๆครับ ต่อยใต้ฐานนะครับเอา500บาท24นะครับลองดูนะพี่ๆ25 จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับพี่เป็นหนองหลวง ฐานเตี้ยนะครับน่าจะเป็นฐานเตี้ย หลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับองค์นี้ฐานเตี้ย องค์นี้ก็สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ออกวัดหนองหลวงนะครับ เอา400บาทหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการ25นะครับ <coughs> รายการ26ครับรายการ26จะเป็น หลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นี่ครับองค์นี้ก็เก่าๆสวยงามมากๆครับเลี่ยมจับขอบมาน่าจะใส่ทองครับพี่ อันนี้เอา400บาทครับพี่ๆพ่อลุ่งนะครับ เอา400บาท นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นี่ครับเอา400บาท รายการ27เป็นพ่อแช่มนะครับ พ่อแช่ม วัดฉลองนะครับ พ่อแช่มวัดฉลอง เนี่ยครับอันนี้เอา200บาทครับพี่ๆ พ่อแช่มวัดฉลองเอา200บาทนะครับรายการนี้ นี่ครับพ่อแช่ม รายการต่อไปนะครับรายการ28นะครับ รายการ28จะเป็นพ่ออันนี้จะเป็น พ่อพวงน่าจะเป็นพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่ๆ พ่อพวง อันนี้เอา300บาทครับ28นะครับ เป็นพ่อพวงนะครับสี่เหรียญสี่เหลี่ยมนครสวรรค์นะน่าจะนครสวรรค์ เอา300บาทครับพี่ๆรายการ28รายการ29นะครับรายการ29จะเป็นเสือตัวนี้เลยครับพี่ๆ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ29เสือ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้ เสือสวยงามมากๆครับลองดูนะ29แล้วก็ปิดท้ายนะครับ30รายการที่30นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวนี้ผมใส่ไปให้ 30จะเป็นพ่อเดิมนะครับพี่พ่อเดิมปี82นะครับ องค์นี้เลย นี่ครับ องค์นี้สภาพผ่านใช้มาพอสมควรพี่ พ่อเดิมเป็นเนื้อปากก้านะครับน่าจะเป็นพิมพ์ A นะครับพี่ องค์นี้เอา400บาทครับพี่องค์นี้เอา400บาท รายการพ่อเดิมนะครับ เป็นเนื้อปากก้าน่าจะเป็นพิมพ์ A ครับพี่ เดี๋ยวผมใส่อันนี้ไปให้ด้วยนะไม่แน่ใจว่าปูบุญหรือเปล่า นะครับรายการที่30นะครับก็ EP ที่80นะครับก็พระประมาณเท่านี้เลยยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักหรือโทรกันมาได้นะครับวันนี้ที่EP ที่80ไปก่อนสวัสดีครับ